สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะวันนี้ก็มาอยู่กับกิจกรรมสายฟรีกันอีกแล้วนะคะ ROV ก็จะแจกเป็นฮีโร่ฟรีนะคะทุกคน คลิปนี้ก็จะมาเป็นกิจกรรมสายฟรีนะช่วยกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะด้วยนะคะ ขอแค่ 20 ไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็เราจะเดินทางไปสู่ 70,000 sub ด้วยกันนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีรับฮีโร่ฟรีกันดีกว่า แล้วก็ท้ายคลิปนะคะ เราก็จะมาบอกข้อมูลของตัวฮีโร่ใหม่เนี่ยนะคะ จะเป็นฮีโร่ตัว Bijan นะคะสำหรับใครที่อยากรู้ก็ดูกันจนจบคลิปนะคะ คลิปนี้สาระชัวร์ 100% นะมาโกลเด้นเติมเกม ร้านเติมเกมชั้นนำร้านเติมเกมชั้นนำราคาสุดประหยัดที่มีผู้ใช้บริการหลักหมื่นคน ให้บริการเติมเกมตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืน ด้วยสโลแกนเติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นเติม ROV เพียงใช้ Open ID อยากเติมเกมแบบถูกคุ้มต้อง add ไลน์ Golden เติมเกมและอย่าลืมติดตามเพจ Golden เติมเกมจะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจ อยากเติมแบบไหนก็ทักมาได้เลย รับรองคุ้มทุกเกมถูกจนไม่อยากกลับไปเติมเองอีก ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะ เรามีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำนะคะ ชื่อเพจแอดมินต้น TV7 เพจนี้นะคะ มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่มีโกงนะคะสำหรับใครที่มองหา ID คุ้มๆ พร้อมเล่นนะคะ rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆนะคะ ราคา ID เริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาท เราแนะนำเพจนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ พร้อมแล้วก็ไปรับฟังแล้วก็รับชมคลิปกันได้เลย กดตรงนี้นะคะจะเป็นฮีโร่ฟรีการเดินทางของตัว Bijan นะคะทุกคน โดยที่ฝั่งซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นหน้าตาของตัว Bijan นะก็ปลดล็อกทั้งหมดนะคะ เพื่อเลือกการ์ดฮีโร่นะก็จะมีฮีโร่หลักๆนะคะ ก็จะมีเตี่ยวเซียนมูหลานนะคะเป็นนี่ฟอเรนนะคะ ก็จะมีตัวแอดเนสแล้วก็จะมีลูกแก้วทองจะเป็นลูกแก้วแบบลอตเตอรี่ธรรมดานะคะ ไม่ใช่ลูกแก้วทองนะเราพูดผิด ก็จะเป็น Bijan ปรากฏตัวซึ่งเราคิดว่าช่วยเหลือ Bijan นะคะ เพื่อรวบรวมเหรียญทะเลทรายเพื่อเลือกรับฮีโร่นะคะ กิจกรรมก็ตั้งแต่วันที่ 19 นะคะ เดือน 4 จนถึงวันที่ 7 เดือน 5 นะคะ เดือนพฤษภาเรานั่นเอง เรามาดูวิธีทำภารกิจกันดีกว่า ก็จะมีล็อกอินสะสมนะคะ ก็จะเป็นเข้าร่วมโหมด 55 หรือจัดอันดับก็จะได้ไปอีก 20 ได้เหรียญทะเลทรายไปอีก 20 นะ ต่อไปก็จะเป็นการทำลายป้อมนะคะ ได้ไปอีก 10ก็จะเป็นจำนวนการเล่นเกมหลังอัปเดตนะคะ ก็เหมือนจะมีอัป patch ใหม่นะ คือเรายังไม่ได้อัพ ROV เลยนะ ประมาณนี้นะคะทุกคน Bijan ปรากฏตัว อันนี้ต้องใช้ 100 เหรียญในการปลดล็อกนะตอนนี้มีอยู่แค่ 30 เหรียญเองนะ ก็จะเป็นตรงนี้นะคะ ถ้าเราปลดล็อกอันที่ 1 ก็จะได้เป็นลูกแก้วต่อไปเป็นการเริ่มซีซั่นใหม่ซึ่ง rank แผ่นเนี้ยคือยังไม่ได้ไต่เลยนะเดี๋ยวต้องรีบไต่ rank ละ ต่อไปเริ่มซีซั่นใหม่นะคะ ก็จะมีเป็นกล่องชิ้นส่วน rune มีต้อนรับ 55 Day ก็จะเป็นดอกกุหลาบ แล้วก็จะเป็นท่าตีลังกาสุดเท่ก็จะได้เป็นฮีโร่ลูกแก้วท่าเต้นกันไปแบบฟรีๆเลยนะคะ ของการเดินทางแล้วแคปภาพไปกันดีกว่า ของตัว Bijan ของเรานั่นเอง Bijan นะคะ จุดเริ่มต้นนี่นะคะ ให้สวัสดีค่ะชื่อ Bijan ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะทุกคน แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันต้องออกเสียงว่าอะไรฮีโร่แห่งอาณาจักรตึ๊ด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 ก็มาเพื่อตื้อโอเคค่ะ ก็ง่ายๆนะคะ กิจกรรมการเดินทางของตัว Bijan นะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเรามาดู ข้อมูลของตัวฮีโร่ตัว Bijan กันนะคะว่า Bijan อะไรสักอย่างเป็นฮีโร่ใหม่นะคะ คือประวัติของเขาเนี่ยจะเป็นลูกหลานของนักบวชสายเลือดบริสุทธิ์ ไม่ได้ทำให้ Bijan สบายใจกับสถานะของเขานะคะ การมีเลือดคอไหลออกมาจากตัวเขาเนี่ยทำให้ Bijan น่ะมีความต้านทานทางกายภาพที่ไม่ธรรมดาบวกกับความสามารถทางเวทมนต์ที่เขามีมาตั้งแต่เกิดทำให้ Bijan เนี่ยนะคะ เป็นนักรบที่สมบูรณ์แบบในระหว่างการต่อสู้ Bijan เนี่ยมักถืออาวุธในรูปแบบของขลุ่ยขนาดยักษ์ ทำให้สามารถควบคุมทรายและอัญเชิญสปินเบรสนะคะที่ทำมาจากทรายโดยรอบได้โดยความสามารถแข็งแกร่งความรู้ต่างๆเนี่ย ทำให้ Bijan เนี่ยเป็นบุคคลที่เหมาะสมมากในฐานะอัศวินที่ติดตามเจ้าชายก็คือ feel องครักษ์นั่นแหละทุกคน คือมันแปลมาจากภาษาอินโดนะ ถ้าแปลผิดก็ขออภัยกันมาณที่นี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะ Bijan ของเราเนี่ยนะคะ มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะทำการขึ้นภาพให้นะคะ ก็จะเป็น ตรงนี้นะทุกคนเป็น skill ของตัว Bijan แบบคร่าวๆซึ่งเราไม่สามารถเอาคลิปมาลงได้นะคะ เราไม่อยากมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์นะประมาณนี้ ก็จะเป็นแบบถือขวานถืออะไรของตัว Bijan บีเจนนะคะขึ้นภาพไปให้ดูนะ คือมันแปลมาจากอันนี้จะเป็นภาษาเวียดนามหรือว่าภาษาจีนสักภาษาเองแหละ คือเราไม่ได้แปลนะคะ แปลไปแค่เนื้อเรื่อง เราก็ยังไม่รู้เลยว่าตำแหน่งเป็นอะไร เราคิดว่าอาจจะเป็น tank อาจจะเป็น tank support อะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเดาๆนะเดี๋ยวเรามาดู skin ของตัว Bijan นะคะ ก็จะเป็น skin สุดน่ารักมากทุกคน skin น่ารักมาก เป็นออกแนวแบบ ผมสีแบบมีหูแมว มีอะไรอย่างเงี้ยแฟนซีมากนะคะ แฟนซีสุดๆอะ แล้วก็จะมีเป็นกรอบรูปนะคะ แล้วก็จะมี อีโมจิด้วยน่ารักมาก คือบอกแอบ spoil ไว้ก่อนนะว่ากับรูปกับอีโมจิเนี่ยอาจจะมาใน Royal Pass ของซีซั่นหน้านะคะทุกคน เพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมาทำคลิป spoil Royal Pass อีกซีซั่นให้ทีหลังนะ แล้วก็จะเป็นตรงนี้นะคะ เป็นรูปร่างของตัวฮีโร่ตัว Bijan เนี่ยนะคะ แล้วก็มีแบบ เป็นประมาณนี้นะ เราจะขึ้นให้ดูนะสำหรับใครที่อยากเห็นภาพแบบ ฮีโร่ชัดๆนะเราคิดว่าอาจจะเอามาขายพร้อมแพ็ค skin นะคะ แล้วก็ตัว ของเซิร์ฟ Garena เนี่ยนะของอินโดนะเขาเปลี่ยนรูปโปรไฟล์แล้วนะเป็นต้อนรับฮีโร่ใหม่แล้วคิดว่ามันมาพร้อม patch ใหม่นะคะทุกคนของตัว Bijan แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่แปลของตัว Bijan ที่เราอ่านไปเมื่อกี้นะก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้นะคะก็รอดูนะว่าฮีโร่ตัว Bijan ของเราเนี่ยจะเข้าวันไหนนะคลิปนี้นะคะหากใครชอบช่วยกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งนะคะเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสาร ROV อะไรกันแบบนี้นะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะหวังว่าทุกคนจะชอบนะคือโทรศัพท์เราพังนะคะทุกคนยังไม่ได้ซ่อมเลยเอาไว้เจอกันใหม่นะ